การคูณเวกเตอร์แบบ cross นะครับลักษณะสัญลักษณ์จะเป็นเครื่องหมายกากบาทนะไม่เหมือนกับการ dot นะการ dot มันจะเป็นจุด ซึ่งนะครับเวลาน้องเนี่ยเอาเวกเตอร์มา cross กันนะครับให้น้องเนี่ยเอาเมทริกซ์มาใช้ครับให้น้องเนี่ยเอา i j แล้วก็ k เนี่ยมาเขียนเรียงกันก่อนทุกครั้งจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยเรียง i j k เสร็จแล้วนะครับสมมุติน้องเนี่ยอยากเอา u มาคูณกับ v นะครับให้น้องเนี่ยเอา u เนี่ยมาเป็นตัวตั้งก่อนครับเสร็จแล้วนะครับตัว v ของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวที่อยู่ข้างล่างแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นนะครับเอาตัว u มาตั้งก่อน u
ก็จะมีอะไรบ้าง 3i ก็ใส่ตรงช่อง i ครับ แล้วก็ลบ 2j ก็ใส่ตรงช่อง j แล้วก็อันนี้ไม่เขียนคือเลข1นะก็คือ 1k อ่ะเสร็จแล้วต่อมาตรง v บ้างครับ v เนี่ยเราก็เอา i มาก็คือ 1i อันนี้ก็จะเป็น 2 แล้วก็อันนี้ก็เป็นลบ2นะครับเนี่ยแค่นี้เอง
เสร็จแล้วนะครับให้น้องเนี่ยใช้เทคนิคของเมทริกก็คือให้น้องเนี่ยคิดเป็น det ครับน้องหรือ determinant เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนะครับน้องเนี่ยจะต้องทำการต่อหลักก่อนนะก็คือต่อไอ้2แนวตั้งอันเนี้ยต่อไปข้างๆตรงนี้ครับ
ก็เป็น i j แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น3ลบ2แล้วก็ตัวข้างล่างอันนี้ก็จะเป็น1 2เนี่ยเขียนเหมือนเดิมเลย
เสร็จแล้วนะครับก็เริ่มทำการสไลด์ครับหลักการคิด det นะครับก็คือสไลด์ลงอาจจะเป็นบวกสไลด์ขึ้นเป็นลบหรือบางคนเรียกง่ายๆว่ากลับเครื่องหมาย เพราะฉะนั้นนะครับมาคำนวณกันน้องก็สไลด์เลยเริ่มต้นจากตัว i ก่อนนะตัวแรกสุด ตัวนี้จับมาคูณกันครับลบ2คูณลบ2ได้เป็น 4 เพราะฉะนั้นตัวนี้น้องได้ออกมาเป็น 4i ก็เอามาทดไว้ เสร็จแล้วตัวต่อมานะครับก็เอาตัวนี้คูณกัน1คูณ1เป็น1ครับตัวนี้ก็เลยได้ 1j แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ3คูณ2ตัวนี้ได้เป็น6ครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ได้ 6k ก็เรียบร้อย ตัวต่อไปนะครับคราวนี้เราสไลด์ขึ้นบ้างก็จะเป็นลบ2ครับตัวนี้ได้เป็นลบ2แต่อย่าลืมนะครับน้องได้ลบ2นะแต่ว่านะครับเวลาเราเอามาตอบน้องต้องกลับเครื่องหมายเขียนเป็นบวก2ครับเสร็จแล้วตัวต่อมานะครับตัวนี้2คูณ1เป็น2เพราะฉะนั้นตัวนี้น้องได้ 2i แต่ว่าเวลาเอามาตอบเนี่ยอย่าลืมกลับเครื่องหมายต้องเขียนเป็นลบ 2i แล้วก็อันสุดท้ายครับก็คืออันนี้ลบ2คูณ3ได้เป็นลบ6นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ได้ลบ 6j แต่อย่าลืมกลับเครื่องหมายตอบบวก 6j แค่นี้เองตัวนี้ต้องกลับเครื่องหมายเสร็จแล้วก็มาคิดเลขกันนะครับก็เอา
I รวมกับ i ครับตัวนี้ก็จะได้ 2i แล้วก็ j รวมกับ j ตัวนี้ได้ 7j นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับตัวนี้รวมกันได้ 8k ก็เป็นอันจบเพราะฉะนั้นนะครับการ cross ตัวนี้ก็ไม่ยากเลย
ถ้าเกิดเป็น v cross u นะครับน้องเนี่ยจะต้องเอาตัว v เนี่ยขึ้นก่อน แล้วก็ค่อยตามด้วยตัว u ครับเพราะฉะนั้นนะครับเอา v ขึ้นก่อน v ก็คือตัวนี้นะ
ก็จะได้แก่1 2แล้วก็ลบ2ส่วนตัว u นะครับก็จะได้แก่3ลบ2แล้วก็1แต่แล้วอย่าลืมนะเอาตัวนี้ไปต่อก็จะได้มาเป็น1 2แล้วก็3ลบ2อ่ะพี่ขอไขว้เร็วๆเลยตัวนี้ได้ออกมาเป็นนะครับ 2i แล้วก็ตัวนี้ครับได้ออกมาเป็นลบ 6j แล้วก็นะครับตัวนี้ครับได้ออกมาเป็นลบ 2k เสร็จแล้วนะครับอ่ะสไลด์ขึ้นบ้างตัวนี้นะครับน้องได้ออกมาเป็นลบได้ออกมาเป็นบวก 6k แต่ว่าเวลาเอามาตอบอย่าลืมกลับเครื่องหมายแล้วก็นะครับตัวนี้ครับตัวนี้ได้ออกมาเป็น 4i เพราะฉะนั้น 4i อย่าลืมกลับเครื่องหมายเป็นลบ 4i แล้วก็ตัวสุดท้ายครับตัวนี้เอาไปคูณกันได้1ได้ 1j แต่อย่าลืมกลับเครื่องหมายก็ตอบลบ 1j
เพราะฉะนั้นเวลาน้องเอา
ตัวนี้มารวมกันน้องจะได้ลบ 2i แล้วก็ตัวนี้ได้ออกมาเป็นลบ 7j แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวนี้ได้ออกมาเป็นลบ 8k ซึ่งสิ่งหนึ่งที่อยากให้น้องสังเกตก็คือ
เกิดน้องเอา v ไป cross u
น้องจะได้ค่าออกมาจริงๆมันเหมือนกันเป๊ะเลยครับน้องแค่มีลักษณะที่เป็นไงกลับเครื่องหมายเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับจากที่มันเป็น 2i ก็กลายเป็นลบ2จากที่เดิมเป็น 7j ก็กลายเป็นลบ 7j
เพราะฉะนั้นนะครับ u cross v เนี่ยจะมีค่าเท่ากับนะครับลบของ v cross u ครับ
ถ้าเกิดน้องสลับที่กันนะครับค่าเนี่ยมันจะออกมาติดลบกับน้องมันจะกลับเครื่องหมาย